นิยายเสียง เรื่อง ชาย...เจ้าชู้ โดยณกุณช์ ก่อนไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนกันด้วยนะคะ บทที่สาม ภารกิจหาบ้านเช่า รณภพขับรถไปรับอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมง กว่าจะถึงหน้าบ้านของเพื่อน ก็บ่ายสองตามเวลานัดพอดี เสียงกดออดบ้านของชายหนุ่มดังขึ้น ไม่นานนัก ประตูหน้าบ้านก็เปิดขึ้นด้วยระบบอัตโนมัติ ก่อนจะมีลุงอ่ำมาต้อนรับเข้าบ้าน ลุงอ่ำ ไอ้ทิศล่ะครับ รณภพถามอย่างเป็นกันเอง และไม่ถือตัวด้วยความที่รู้จักคนในบ้านอาทิตย์มาหลายปี อ๋อ ยังไม่เห็นลงมาเลยครับ ลุงอ่ำตอบ อ้าว คุณภพ สวัสดีค่ะ เชิญด้านในก่อนสิคะ ป้ามะลิแม่บ้านเดินออกมารับ สวัสดีครับป้ามะลิ ว่าแต่ไอาทิตย์ล่ะครับ รณภพถามถึงเพื่อน ก่อนจะถอดรองเท้าเดินเข้าไปในบ้าน น่าจะยังไม่ตื่นนะคะ เดี๋ยวป้าไปเรียนให้ว่าคุณภพมา มะลิรีบพูด รณภพส่ายหัวอย่างระอากับเพื่อนตัวดีก่อนจะรีบตอบไปว่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปหาเองได้ รณภพบอกพร้อมกับเดินขึ้นบันไดไปอย่างเซ็งๆ สายอีกตามเคย ไอ้ทิศนะไอ้ทิศ อีกครั้งที่เขาบ่นอาทิตย์ ก่อนจะถือวิสาสะเปิดประตูห้องนอนอาทิตย์เข้าไปด้วยความเคยชินกับบ้านหลังนี้ พร้อมกับเห็นร่างของเพื่อนนอนซุกอยู่ใต้ผ้าห่มอันอบอุ่น รณภพจึงเดินไปเปิดม่านเพื่อให้แสงแดดแทงตาเป็นการปลุกอีกวิธีหนึ่ง ครั้นเมื่อแสงแดดส่องไปที่ใบหน้าของเพื่อน ก็ทำให้เจ้าตัวรีบเอามือปิดหน้าก่อนจะได้ยินเสียงบ่นตามมาว่า ผมยังง่วงอยู่เลยครับป้ามะลิ ขอนอนต่อก่อนนะ อาทิตย์บ่นพร้อมกับเอาผ้าห่มปิดใบหน้าเพื่อไม่ให้แสงแดดส่องกระทบ กูเอง ไม่ใช่ป้ามะลิ รณภพบอกเพื่อน ง่วงนอน บ่ายสองแล้วเว้ย รณภพตะโกนใส่หูเพื่อน จนอีกฝ่ายต้องลุกขึ้นจากเตียงอย่างเคืองๆ อะไรวะ คนจะหลับจะนอน คนขี้เศร้าพยายามนอนหลับต่ออย่างไม่สนใจที่จะตื่น อ้าว ก็วันนี้มึงบอกกูเองว่าจะไปเป็นเพื่อนกูดูบ้านเช่าไง จำไม่ได้แล้วหรอ กี่โมงแล้วล่ะไอ้ภพ บ่ายสองกว่าละ แล้วมึงก็สายอีกตามเคยนะ อ้าวเหรอ เออแป๊บแป๊บขอเวลาอาบน้ำครู่เดียว อาทิตย์รีบดีดตัวลุกขึ้นจากที่นอนแล้ววิ่งเข้าไปในห้องน้ำ รณภพจึงถือโอกาสนั่งหาข้อมูลจาก Google หาบ้านเช่าหรือคอนโดระหว่างรอเพื่อนอาบน้ำแต่งตัวอยู่ ไอ้ภพว่าแต่ว่าดูไว้บ้างหรือยังว่าจะไปดูบ้านที่ไหน อาทิตย์ตะโกนถามเพื่อนออกมาจากในห้องน้ำ ก็ดูดูไว้บ้าง แต่ต้องเห็นของจริงก่อน รณภพบอกขณะที่สายตาก็มองโทรศัพท์มือถือไปเรื่อยๆ ง่วงชะมัด อาทิตย์อดจะบ่นกับตัวเองไม่ได้ อะไรของมึง เมื่อคืนนอนกี่ทุ่มล่ะ รณภพถามด้วยความสงสัย อย่าเรียกว่าทุ่ม ต้องเรียกว่าตี นอนตีสี่ อาทิตย์บอกเพื่อนรัก ระหว่างที่เดินนำหน้าออกจากห้องเพื่อไปขึ้นรถ ตีสี่เลยเหรอวะ อย่าบอกนะว่าไปเที่ยวกลับมาซะเช้าขนาดนั้น อืม ใช่ พอเมื่อคืนไปเจอสาวสวยมา สเปคมากเลยว่ะไอ้ภพ น้อยๆหน่อยอาทิตย์ กูก็เห็นมึงพูดอย่างนี้ทุกทีเวลาเจอสาวๆ แล้วไหนล่ะ ไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนสักที จีบไปเรื่อยๆ แต่ไม่คิดจะคบจริงจังสินะ รณภพบอกเพื่อนอย่างรู้ทัน ก็มันยังไม่เจอคนที่ใช่ ถ้าใช่กูก็อยู่ของกูเองแหละ แล้วก็คบกันเป็นตัวเป็นตนยังไง ว่าแต่กูแล้วมึงล่ะ มึงก็ยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนเหมือนกันนี่ อาทิตย์ถามกลับบ้าง ก็มันยังไม่เจอคนที่ใช่ อีกฝ่ายตอบพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ขณะที่รถยนต์คันหรู โดยมีรณภพเป็นคนขับ และอาทิตย์นั่งอยู่ข้างๆ ก็วิ่งออกไปบนถนน มุ่งหน้าสู่ที่พักที่รณภพค้นหาไว้ก่อนหน้า กว่าจะออกจากบ้านก็เป็นเวลาเกือบบ่ายสามโมงแล้ว ว่าแต่ว่าจะไปดูที่ไหนก่อน ที่นี่ รณภพบอกพร้อมกับส่งมือถือที่มีภาพคอนโดหรูให้เช่าใจกลางเมือง เออ เฮ้ย ดีนะ ราคาก็โอเค ภาพในนี้ดูดีมากเลยว่ะ โทรนัดขอดูห้องหรือยังล่ะ อาทิตย์ถามขึ้น โทรละเมื่อวาน แต่ยังไม่ได้ confirm ว่าจะไปกี่โมง บอกแต่ว่าช่วงบ่าย รณภพบอกพร้อมกับเลี้ยวไปทางคอนโดที่ตั้งอยู่ เมื่อจอดรถที่หน้าคอนโดแล้ว สองหนุ่มก็เดินออกจากรถเข้าไปด้านใน สวัสดีค่ะ คุณรณภพที่นัดขอดูห้องไว้ใช่ไหมคะ เสียงผู้หญิงดังมาก่อนที่ทั้งสองคนจะเห็นตัว แล้วจึงปรากฏหญิงวัยกลางคนแต่งกายภูมิฐานเดินตรงมาที่ทั้งสอง สวัสดีครับ ผมรณภพครับ และนี่เพื่อนผมอาทิตย์ พี่บุษบาค่ะ เป็นเจ้าของห้องที่คุณติดต่อมา เชิญด้านนี้เลยนะคะ สตรีเจ้าของห้องพูด พร้อมกับเดินนำหน้าเข้าไปที่ลิฟต์ คอนโดนี้อยู่ชั้นสิบนะคะ เป็นห้องกว้างขวางมาก ติดกับรถไฟฟ้า บริเวณโดยรอบจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แล้วก็มีฟิตเนสอยู่ที่ชั้นเจ็ด ส่วนด้านล่างของตึกจะมีสระว่ายน้ำ บุษบาอธิบายขณะที่กำลังอยู่ในลิฟต์ก่อนที่ลิฟต์นั้นจะหยุดที่ชั้นสิบ นี่ค่ะห้อง เชิญเข้าไปดูข้างในก่อนนะคะ เธอไขกุญแจห้องหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ แล้วเปิดประตูให้ทั้งสองเข้าไปดูภายใน เชิญค่ะ โอ้โห กว้างขวางมากเลยนะครับ อาทิตย์อุทาน ค่ะ พอดีตอนทำคิดว่าจะเอาไว้อยู่เอง แล้วทีนี้เปลี่ยนใจเลยว่าจะปล่อยเช่า ไม่ทราบว่าค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่ครับ เพราะว่าคงจะอยู่ไม่นานประมาณสามเดือน รอทำห้องเสร็จนะครับ รณภพบอกกับสตรีเบื้องหน้า สามหมื่นบาทค่ะ ราคานี้ไม่แพงเลยนะคะ สำหรับห้องขนาดนี้ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบถ้วน หญิงสาวรีบบอกก่อนที่รณภพจะคิดว่าแพงเกินไป ครับ ไอ้ทิศ กูว่าห้องนี้ก็โอเคเลยนะ ห้องดีเลยเชียวละดูสิ รณภพบอกเพื่อนพร้อมกับเข้าไปดูที่ห้องนอน เออใช่ นี่กูมาดริงที่นี่ นอนที่นี่ด้วยได้เลยนะ อาทิตย์บอกขำๆ เออดีวะ ระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินสำรวจห้อง จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์เรียกเข้าดังขึ้น แล้วเงียบลง ก่อนจะตามมาด้วยเสียงของบุษบา คุยกับปลายสายเบาๆ ก่อนจะค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ จนทั้งสองหนุ่มได้ยินชัดเจน ฉันจะให้เช่ามีอะไรหรือเปล่า มันห้องของฉัน เสียงนั้นตวาดเข้าไปในโทรศัพท์ ฉันจะให้เช่า เสียงผู้หญิงตะโกนใส่อีกครั้ง และดูทีท่าว่าจะลืมว่ามีคนกำลังดูห้องเช่าอยู่ ไอ้ภพ กูว่าท่าทางจะไม่น่าเช่าแล้วว่ะ ไปดูที่อื่นเถอะ อาทิตย์ชวนรณภพ เออ กูก็ว่าเหมือนกัน ไปกันเถอะ รณภพกระซิบอย่างเห็นด้วย ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ รณภพหันไปบอกกับสตรีผู้นั้น อ้าว จะไปแล้วเหรอคะ ติดขัดตรงไหนหรือเปล่าคะ ผู้หญิงคนนั้นรีบถาม ขอเวลาไปคิดดูก่อนนะครับ อาทิตย์ตอบ พร้อมกับเดินนำหน้าออกจากห้องตามมาด้วยรณภพ อันที่จริงถ้าจะปล่อยห้องเช่า น่าจะไปตกลงกันให้เรียบร้อยก่อน ไม่ใช่มาทะเลาะกันอย่างนี้ อาทิตย์บ่นเบาๆ ช่างเถอะน่า ไปดูที่ต่อไปเหอะ ทั้งสองคนขึ้นรถ ลงรถดูคอนโด อพาร์ตเมนต์ บ้านเช่า ดูแล้วดูอีกประมาณสิบแห่ง จนฟ้าเริ่มมืด โอ้โห คุณภพครับ คุณเพื่อนจะเลือกมากไปไหน นี่ นี่ทำไมเรื่องมากอย่างนี้วะ นี่ดูมาหลายที่แล้วนะเว้ย ไม่ถูกใจสักที่เลยเหรอวะ อาทิตย์บ่นเพื่อนด้วยความเหนื่อยหน่าย ไม่ว่ะ รณภพบอก พร้อมกับเคลื่อนรถจะไปดูที่ต่อไป นี่หนึ่งทุ่มแล้วนะเว้ย เพื่อนหิวครับ อาทิตย์บ่นเบาๆ รอไปก่อน กูยังไม่หิวว่ะ เขาตอบ ก่อนที่รถจะเบรกเอี๊ยดจนอาทิตย์ต้องบ่นอีกครั้ง อะไรของมึงอีกเนี่ย จู่ๆก็เบรกรถ รณภพไม่พูดอะไร สีหน้าเรียบนิ่งด้วยความเครียด ก่อนจะเลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กๆซอยหนึ่ง ที่ป้ายหน้าซอยมีประกาศไม่ใหญ่มากว่าให้เช่าบ้านสองชั้น ราคากันเอง พร้อมมีภาพประกอบเรียบร้อย อ๋อ สาธุ ขอให้ได้สักทีเถอะบ้านเช่าเนี่ย กูหิว อาทิตย์บ่นบนบานกับตัวเอง โดยไม่สนว่ารณภพจะมองเขายังไง เมื่อรถไปจอดหน้าบ้านสองชั้น ที่มีป้ายติดหน้าบ้านพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ อาทิตย์ก็รีบกดหมายเลขตามป้ายนั้นก่อนจะโทรออก สวัสดีครับ ไม่ทราบว่ามีบ้านสองชั้นให้เช่าใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เสียงผู้หญิงตอบกลับมา พอดีผมอยากดูบ้านเช่านะครับ รณภพตอบ รณภพบอกด้วยความใจร้อน ดูพรุ่งนี้ดีไหมคะ พอดีวันนี้มืดแล้ว พอดีผมอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ หน้าบ้านที่มีป้ายติดอยู่ เปิดไฟหน้าบ้านไว้ด้วย รณภพบอกอย่างเอาแต่ใจ ฮะ เสียงนั้นอุทานด้วยความตกใจ ก่อนจะวางสายไป ไม่นานนัก ประตูบ้านหลังนั้นก็เปิดออก มีหญิงวัยกลางคน ใบหน้ามีเค้าคนจีนเดินมา พร้อมกับเด็กผู้ชายอีกหนึ่งคน ในมือยังถือโทรศัพท์อยู่ สวัสดีค่ะ คุณที่โทรมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เจ๊แอลถามขึ้น โดยมีเปียกเดินตามมาติดๆ ครับ ผมเอง ผมจะมาขอดูบ้านที่ประกาศให้เช่านะครับ ไปดูพรุ่งนี้ดีกว่าไหมคะ จะได้เห็นบริเวณบ้านชัดๆ นี่ก็ค่ำแล้ว มันจะเห็นไม่ชัดนะคะ เจ๊แอลบอก พลางยิ้มหวานด้วยความใจดี บ้านหลังนั้นอยู่ไกลจากที่นี่มากหรอครับ รณภพถามกลับ ทำให้เจ๊แอลอึกอัก ก่อนจะตอบไปว่า ไม่ไกลมากค่ะ แล้วบ้านมีไฟฟ้าไหมครับ เขาถามอีก มีสิคะ ไฟครบทุกหลอดค่ะ เจ๊แอลตอบอย่างเสียไม่ได้ งั้นก็ดี ไม่น่ามีปัญหาอะไร ไปครับ ไปคืนนี้เลยครับ ผมไม่เกี่ยงเรื่องค่าเช่าเลย เขาตอบนิ่งๆ เพราะเขาเองก็เหนื่อยแล้วกับการหาที่พักมาหลายชั่วโมง อยากได้ที่พักเสียที จะดีเหรอคะ เจ๊แอลถามด้วยสีหน้าไม่ค่อยจะอยากไปเท่าไหร่นัก เอาอย่างนี้ ไอ้เปียก เอ้า นี่กุญแจ เอ็งเอาไปเปิดบ้านให้คุณคุณเข้าไปดูนะ เจ๊แอลสั่ง พร้อมกับเดินเข้าไปหยิบกุญแจในบ้าน ก่อนจะส่งให้เปียก ไม่เอาเจ๊ ไม่ไปกลางคืนเด็ดขาด เปียกกระซิบกระซาบปฏิเสธ รณภพเห็นทีท่าเจ๊ชักช้าไม่ทันการ ก็ถามย้ำไปอีกด้วยความเหนื่อย จะไปได้หรือยังครับ ไอ้ภพเอ็งก็ใจเย็นๆ อาทิตย์ต้องรีบบอกให้เพื่อนเบรกอารมณ์ไว้ โอ๊ย ไอ้เปียก เอ็งนี่ใช้ไม่ได้เลย มาไปกับเจ๊ เจ๊ไปเอ็งก็ต้องไป เจ๊แอลปิดประตูบ้าน พร้อมกับลากไอ้เปียกเดินตามมาที่รถด้วย เจ๊ นั่งรถผมไปเลยก็แล้วกันครับ เชิญครับ รณภพบอก พร้อมกับชี้ไปที่ประตูด้านหลังเชิญให้ขึ้นไปนั่ง เมื่อทั้งสองคนนั่งเรียบร้อยแล้ว สีหน้าของเจ๊ดูลุกลี้ลุกลน เหมือนไม่อยากจะพาไปดูบ้านหลังนั้น เจ๊ ทางไปบ้านเช่าเจ๊ทางไหนล่ะครับ อาทิตย์เป็นคนถามขึ้นยิ้มยิ้มอย่างมีไมตรี อ๋อ ทางนั้นจ้ะ เจ๊ชี้บอกทาง จนกระทั่งมาถึงบ้านหลังหนึ่งที่มีไฟปิดมืดสนิท แต่ก็ไม่ห่างไกลจากเพื่อนบ้านหลังอื่นๆมาก มีเพียงไฟริมทางในหมู่บ้านที่ส่องสว่างให้ ก่อนที่รถจะจอดสนิทที่หน้าบ้าน แล้วทั้งสี่คนก็ทยอยกันลงมาจากรถ หลังนี้เหรอ ใหญ่ดีนี่ อาทิตย์พูดกับตัวเองเบาๆ ขณะที่สายตาของรณภพมองบ้านหลังนี้ในความมืดด้วยความตกตะลึง แต่เขาก็บอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร เปียก ไปไขกุญแจรั้วสิ เจแอลสั่งเด็กที่ตามมา ทำให้เปียกต้องยื่นมือไปรับกุญแจจากเจ๊ ก่อนจะวิ่งไปไขกุญแจรั้วบ้านด้วยมือที่สั่นเทา เวลาผ่านไปสักพัก ขณะที่รณภพยังมองบ้านหลังนั้นอย่างไม่วางตา เปียกก็ยังไขกุญแจบ้านไม่สำเร็จสักที จนกระทั่งลูกกุญแจหล่นเข้าไปในรั้วบ้าน กลิ้ง เจ๊ กุญแจหล่น เปียกร้องพร้อมกับวิ่งกลับมาหาผู้เป็นนาย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไขเอง อาทิตย์ร้องบอกพร้อมกับเปิดแสงไฟจากรถยนต์ให้สว่างขึ้น ส่องเข้าไปในรั้วบ้าน ก่อนที่เขาจะใช้ไม้ค่อยๆเขี่ยลูกกุญแจออกมาที่มือ และกำลังจะไขขึ้นอีกครั้ง ตุบ เสียงของหนักหล่นลงมา ทำให้ทุกคนสะดุ้งสุดตัว แล้วมองไปรอบๆบ้าน ไม่เห็นมีอะไรนี่นา อาทิตย์บอกพร้อมกับหันมายิ้มให้ ก่อนที่รั้วบ้านจะถูกเปิดออก ก็ไม่เห็นจะยากตรงไหน ทำไมไอ้เด็กนั่นถึงเปิดไม่ได้วะ อาทิตย์บ่นเบาๆด้วยความไม่เข้าใจ เจ๊แอลรีบจูงมือเด็กเปียกเดินเข้าไปในบ้าน พลางคลำหาสวิตช์ไฟเพื่อเปิดให้แสงสว่างขึ้น ทันทีที่สว่างขึ้นทั้งในบ้านและนอกบ้าน สายตาของทั้งสองหนุ่มก็เห็นบ้านหลังหนึ่งที่ใหญ่ดูหรูหรา มากกว่าที่จะเป็นแค่บ้านเช่าราคาถูก ทั้งสองเดินตามเจเข้าไปในบ้าน นี่ค่ะคุณ ก็อย่างที่เห็น บ้านหลังนี้เป็นของเจ๊ และเจ๊ปล่อยเช่าเอง เจ๊คิดราคาไม่แพงค่ะ เดือนละ ห้าพัน บาท ส่วนเฟอร์นิเจอร์นี่ก็แถมหมดเลย ในบ้านนี้มีสามห้องนอน สองห้องน้ำ มีห้องครัวที่ built-in ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว เจ๊แอลอธิบาย โอ้โหเจ๊ นี่มันสวยมากเลยนะครับ อาทิตย์อุทานออกมาด้วยความตกใจ แล้วเจ๊คิดราคาแค่เดือนละ ห้าพัน บาทเนี่ยนะ เจ๊ล้อเล่นหรือเปล่า อาทิตย์ถามราคาอย่างไม่แน่ใจ คิดว่าเจ๊บอกราคาผิดแน่ๆ ห้าพัน บาทจริงๆจ้ะ พอดีเจ๊ไม่ได้หวังอะไร แค่พออยู่พอกิน เจ๊บอก ขณะที่ในใจก็อยากออกไปจากบ้านหลังนี้จะแย่อยู่แล้วรณภพและอาทิตย์เดินสำรวจทั้งในบ้าน นอกบ้าน เท่าที่จะเห็นได้ ขณะที่เจ๊แอลกับเปียกนั้นก็เดินตามมากันติดๆ หลังจากดูบ้านเสร็จแล้ว เจ๊แอลล็อกรั้วบ้านปิดไฟ ก่อนจะก้าวขึ้นรถ ขณะที่อาทิตย์ยืนอึ้งมองไปยังตัวบ้านอยู่อย่างนั้น จนรณภพอดรนทนไม่ไหว ต้องตะโกนเรียก ไอ้ทิศ ไอ้ทิศ ขึ้นรถไปได้แล้ว รณภพร้องบอก อาทิตย์สะดุ้งสุดตัว ก่อนจะรีบเปิดประตูรถขึ้นมานั่งเงียบๆ เจ๊ ผมชอบบ้านหลังนี้ ผมจะเช่าต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ รณภพเอ่ยขึ้น เมื่อรถมาจอดส่งเจ๊และเปียกที่หน้าบ้าน จะดีเหรอวะไอ้ภพ คิดดูอีกทีก่อนไหม อาทิตย์ทักขึ้น กูคิดแล้ว รณภพตอบ ทำให้อาทิตย์ต้องเงียบลงก็ถ้าจะเข้าอยู่ก็มัดจำหนึ่งเดือน ค่าเช่าหนึ่งเดือน ว่าแต่คุณจะเข้าอยู่เมื่อไหร่ล่ะคะ เจ๊แอลถาม รณภพไม่ตอบอะไร ก่อนที่จะหยิบเงินสดในกระเป๋าให้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่งให้เจ๊ พร้อมกับบอกว่า นี่ครับ ค่ามัดจำและค่าเช่าหนึ่งเดือนตามที่เจ๊บอก ส่วน หนึ่งพัน เนี่ย เป็นค่าเสียเวลาที่เจ๊พาผมไปดูในคืนนี้ ขอบคุณมากจริงๆนะครับบ้านหลังนี้ผมชอบมาก ค่ะ เจ๊แอลตอบรับด้วยท่าทีงุนงง แต่ก็ดีใจที่มีคนมาเช่าบ้าน เอกสารสัญญาค่อยทำกันตอนเข้ามาอยู่นะคะ ว่าแต่คุณจะเข้ามาอยู่เมื่อไหร่คะ เจ๊แอลถาม อ๋อ ได้ครับ ผมจะเข้ามาอยู่ต้นเดือนหน้า จะมาเช่าอยู่สามเดือน ช่วงระหว่างที่คอนโดผมกำลังรีโนเวทใหม่ เช่าสามเดือนได้ใช่ไหมครับ ได้สิคะ จะกี่เดือนก็ได้ไม่มีปัญหา ขอบคุณมากเลยนะคะ เจ๊แอลตอบด้วยความดีใจ ครับ อย่างนั้นถ้าผมจะขนของเข้ามาเมื่อไหร่ ผมจะแจ้งวันล่วงหน้านะครับ รณภพบอกพร้อมกับลากลับ เฮ้อ สบายใจละไอ้ทิศได้ที่พักสักที เขาพูดกับเพื่อนอย่างอารมณ์ดี ว่าแต่หิวหรือเปล่าวะ รณภพถามขึ้นขณะที่กำลังขับรถออกจากหมู่บ้าน เงียบ ไม่มีเสียงตอบจากอาทิตย์ ไอ้ทิศ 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 เสียงเรียกดังในครั้งที่สามทำให้อาทิตย์สะดุ้งสุดตัว อะไรวะ ตะโกนอยู่ได้ อาทิตย์โวยวายกลับ มึงเป็นอะไร กูคุยด้วยตั้งนาน ถามว่าหิวไหม จะชวนไปหาอะไรกิน รณภพถามซ้ำอีกครั้ง ไม่ว่ะ กูไม่หิว แต่กูหิว รณภพบอก พร้อมกับเลี้ยวรถเข้าปั๊มเพื่อเติมน้ำมัน แล้วมึงถามกูทำไมวะ ก็กูเห็นมึงเงียบไม่พูด นั่งเหม่ออยู่ได้ เป็นอะไรวะ รณภพถามด้วยความเป็นห่วง เปล่า กูไม่เป็นไร กูคงเหนื่อยน่ะ ว่าแต่มึงเหอะ จะเช่าบ้านหลังนี้จริงๆเหรอวะ อาทิตย์ถามซ้ำ จริง กูโอเคละ กูชอบบ้านหลังนี้ว่ะ มีอะไรหรือเปล่าวะ เห็นดูแปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้ละ รณภพถามเพื่อนด้วยความแปลกใจ อ๋อ เปล่าๆ ไม่มีอะไร มึงชอบก็ดีแล้วล่ะ อาทิตย์ตอบอึกๆอักๆ สีหน้าบอกไม่ถูก แต่ก็ยิ้มเจื่อนๆให้เพื่อน ทำให้รณภพไม่คิดอะไรมาก ก่อนจะขับรถพาเพื่อนไปหาอาหารกิน แล้วขับรถไปส่งที่บ้านอย่างสบายใจ เมื่อหาที่พักได้เรียบร้อยแล้ว